สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่เนยFoodค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะชวนเพื่อนๆทำเปียกปูนใบเตยค่ะ ก็ทำกินเองก็ง่ายทำขายก็ดีนะคะ สูตรนี้นะคะ ความหวานกำลังพอดีเลย เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราก็จะใช้ใบเตยหั่นท่อนค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ใบค่ะ ตามด้วยน้ำปูนใสอยู่ที่ สอง ลิตรนะคะ เราก็จะนำใบเตยใส่โถปั่นแล้วก็ผสมน้ำปูนใสลงไปค่ะ เราก็จะปั่นรวมกันเลยนะคะ เราก็ค่อยๆทยอยใส่ลงไปค่ะ อันนี้นะคะเราก็แยกปั่นนิดนึงค่ะ เราก็จะปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ พอเราปั่นละเอียดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นำมาใส่ผ้าขาวบางค่ะ กรองเอาเฉพาะน้ำนะคะ อันนี้เราก็บิดเอาน้ำค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปั่นอีกครั้งค่ะ เราก็ใส่น้ำปูนใสที่เหลือนะคะ ใส่ให้หมดเลยค่ะ แล้วก็กรองเอาเฉพาะน้ำค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ อันนี้เราก็จะได้น้ำใบเตยที่ปั่นด้วยน้ำปูนใสนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปค่ะ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม น้ำตาลมะพร้าวค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เกลือป่นครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยกะทินะคะ อยู่ที่ สามร้อย กรัมค่ะ ใส่ให้หมดเลย แล้วก็ผสมแป้ง แล้วก็ส่วนผสมต่างๆนะคะ ให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใช้นะคะ มือค่ะ กวนให้ส่วนผสมเข้ากันได้ดี แล้วก็บี้น้ำตาลให้หมดค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำมากรองด้วยกระชอนตาถี่หนึ่งครั้งค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำขนมของเรานะคะ ไปกวนได้เลยค่ะ เราก็นำขนมเปียกปูนของเรานะคะ มาตั้งไฟกวนให้ขนมสุกค่ะ เราก็จะใช้ไฟกลางในการกวนนะคะ เราใช้ระยะเวลาในการกวนประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาทีค่ะ จนกว่าขนมของเราสุกดีแล้วก็เทใส่ถาดแล้วมันร่อนง่ายค่ะ อันนี้นะคะก็แป้งเริ่มจับก้อนแล้วเราก็กวนด้วยความเร็วค่ะ เพื่อให้แป้งนะคะ มีความเนียนยิ่งขึ้นค่ะ ขนมเปียกปูนนะคะ เราก็จะใช้ระยะเวลาในการกวนนานนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเรากวนแป๊บเดียวเวลาเราไปเทใส่ถาด หน้าขนมของเราจะแตกง่ายค่ะ ถ้าเกิดว่าเรากวนได้ที่เราไปเทใส่ถาดเนี่ย หน้าขนมของเราก็จะเนียนแล้วก็สวยค่ะ ถ้าเกิดว่าขนมของเรานะคะ มีความข้นเกินไปนะคะ เราก็สามารถเติมน้ำปูนใสได้ค่ะ เราก็จะตวงน้ำปูนใสไว้ประมาณสักหนึ่งถ้วยตวงค่ะ ค่อยๆทยอยใส่ลงไปค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมของเราก็น่าจะได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปเทใส่ถาดเลยนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ แล้วก็เทใส่ถาดได้เลยค่ะ แล้วก็เขย่านิดนึงนะคะ เพื่อให้หน้าขนมของเราค่ะ มีความเนียนยิ่งขึ้นค่ะ โอเค อันนี้นะคะ เราก็จะพักให้ขนมของเราเย็นสนิทก่อน เดี๋ยวค่อยนำมาตัดทานกันค่ะ หน้าขนมของเราก็จะเนียนประมาณนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมของเราก็เย็นสนิทแล้ว เราก็ทำการตัดค่ะ แล้วก็นำไปเสิร์ฟได้เลยนะคะ จะตัดชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ตามชอบตามสะดวกของเราเลยนะคะ อาจจะใช้มีดคมกว่านี้นิดนึง พอดีว่าแม่เนยอาจจะใช้มีดไม่คมค่ะ อาจจะตัดยากนิดนึงนะคะ เราก็จะตัดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูหน้าขนมของเราแล้วก็ตัวขนมของเราค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พักให้เย็นสนิทขนมของเราก็จะร่อนออกมาง่ายค่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่จานแล้วก็เสิร์ฟกันเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะโรยด้วยมะพร้าวทึนทึกขูดค่ะ โรยหน้าขนมของเรานะคะ ก็อาจเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมเปียกปูนใบเตยค่ะ ก็ทำกินเองก็ง่าย ทำขายก็ดีค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องแม่เนยFoodด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ